มาที่ข่าวต่อไปดีกว่านะคะก็ไม่รู้ว่ากระแสความฮอตหรือความแรงของละครที่ได้เล่นไปหนุ่มแบงค์อาทิตย์นั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวแว่วมานะคะว่าเขาเนี่ยจะไปซบอยู่อีกช่องนึงแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
หล่อขโมยซีนนะคะจนแจ้งเกิดค่ะจากบทของหมอบีในละครเรื่องแรงเงาค่ะทำให้นักแสดงหนุ่มคลื่นลูกใหม่อย่างแบงค์อาทิตย์เนี่ยมีผลงานตามมาอีกหลายๆเรื่องแต่ค่ะถูกหลายคนเนี่ยมองว่าบทที่ทางช่อง 3 ส่งให้เนี่ยยังไม่ใช่บทเด่นสักเท่าไหร่พอหมดสัญญากับทางบอสคาสปุ๊บเนี่ยนะคะก็เตรียมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 พร้อมกับทาบทามเนี่ยให้ลงละครเรื่องเลื่อมสลับลายทันทีค่ะ
ก็ได้ทราบมามีทาบทามแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะครับก็แล้วแต่ทางผู้จัดการเพราะว่าตอนนี้ผมฝากทุกอย่างไว้ที่ผู้จัดการไว้ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการคุยครับก่อนหน้านี้ไม่ได้เซ็นกับช่อง3ผมเซ็นกับบอสคาร์ดครับผม
และทางบอร์ดคาสไม่มีการมาพูดคุยต่อสัญญาให้เราหรอ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกันนะครับแต่ก็ยังเจอพี่หน่องก็ยังพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับผม
แล้ว
หลายคนมองว่าสาเหตุครั้งนี้เป็นเพราะแบบเราไม่ค่อยมีงานกับช่องสามก็เลยบอกว่าเออเปลี่ยนช่องดีกว่า
อืม งาน ทางช่อง3ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่คิวบิกมาตอนนี้ก็ยังมี สี่หล่อขอสืบกับสุดแค้นแสนรักก็ยังมีอยู่ครับแค่ปีนี้ที่หายไปเพราะว่าเราถ่ายละคร2เรื่องแต่ปีหน้ารับรองว่ามีให้เห็นทั้งปีแน่ครับผม
ย้ายไปอีกช่องเนี่ยเพราะว่าอีกช่องจะได้เป็นพระเอกในละครให้ลงอะไรอย่างนี้
จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเป็นพระเอกหรืออะไรนะจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเขาจะให้เป็นพระเอกหรือเป็นนักแสดงหรือเป็นตัวร้ายผมก็ยินดีรับบทเล่นทุกอย่างครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการแสดงมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในเดือนนี้นะคะแบงค์อาทิตย์จะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าผลสรุปจะเป็นยังไงส่วนทางผู้ใหญ่อย่างพี่หน่องอรุโนชาเจ้าตัวก็ได้มีการพูดคุยไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ก็ติดตามผลงานหนุ่มแบงค์แล้วกันนะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะไปยังไงแต่เขาก็มีละครจอ ลงจอเยอะมาก
ใช่แฟนๆก็รอติดตามผลงานแล้วกันนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะบันเทิงเกาหลีวันนี้มีเรื่องราวการจัดอันดับใครที่ถูกคอมเมนต์ใน
ค่ะ
IG มากที่สุดมาฝากกันด้วยค่ะ